โอเค ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วเพื่อน ตอนนี้ก็จอดรถ ไปที่หน้าบ้านแล้วเนาะ ก็กำลังจะเดินเข้าบ้านนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ตรงนั้น เขามีอะไรกัน ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขามีอะไรเหมือนกัน <laughs> โอเค ไปเพื่อนเข้าบ้านดีกว่าเรา นี่เป็นรถฉุกเฉินน่าจะมารับคนป่วยนะเพื่อนๆเนาะ
มีอะไรอ่ะ